ในทิโมธีบทที่6ข้อที่12บอกว่าจงต่อสู้อย่างเต็มกำลังเพื่อความเชื่อ แสดงว่ามันต้องมีมวยปล้ำใช่ไหมระหว่างความเชื่อกับความไม่เชื่อถูกไม่ถูก มันต้องฟัดกันอะนะคะต้องสู้กันต้องสู้อย่างเต็มกำลังเพราะฉะนั้นถ้าเราอ่อนแอปั๊บเราเป็นไงคะเราก็เลยต้องไปหา เรารู้สึกว่าเราจะเป็นหวัดไปหาหมอ หมอก็พูดซะน่ากลัว เราก็เลยไปปรึกษาเพื่อนที่เขาไม่เชื่อเขาก็พูดจนเราเป็นเลย นะคะดังนั้นเวลาเราต่อสู้เราต้องไปหาคนที่เชื่อใช่ไม่ใช่เขาจะต้องพูดจนเราหายกลัวพอเราไม่มีความกลัวเราจะเห็นพระเยซูไหมคะพระเยซูบอกว่าอย่ากลัวเลยทุกครั้งเลยพระองค์บอกว่าอย่ากลัวเลยใช่ไม่ใช่ ดังนั้นพระองค์บอกว่าความกลัวนี่แหละก็คือความเชื่อนั่นเองแต่เราเชื่อสถานการณ์เราเชื่อมาร แต่ ถ้าเราจะเชื่อพระเจ้าก็คือเชื่อตามถ้อยคำของพระเจ้า เอเมนไหมนะคะเพราะงั้นถ้อยคำของพระเจ้าพูดยังไงเราเชื่อนะคะในหนังสือโรม10ข้อที่17บอกว่าไงคะ บอกว่าเหตุ ฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นจากการได้ยินและได้การได้ยินเกิดขึ้นเพราะการประกาศพระวจนะของพระเจ้า หลายคนก็คิดว่าการประกาศพระเยซูคริสต์ใช่ เมื่อเราฟังเราเชื่อเราก็เลยรับเชื่อแต่ว่าถ้าเป็นถ้อยคำที่เราเป็นผู้เชื่ออยู่แล้วมันก็จะมีถ้อยคำแห่งความเจริญรุ่งเรืองมีถ้อยคำแห่งการหายโรคคุณจะเชื่อคำพูดของใคร ถ้าพระเยซูบอกว่าคุณหายแล้วคุณยังจะคิดว่าคุณป่วยอยู่เป็นไงคะ คุณก็ป่วย คุณเลือกเอามันมีอยู่สอง ฝั่งแค่นั้นเองฝั่งของพระเยซูแล้วก็ฝั่งของมาร ถ้าเรากลัวก็คือเราเชื่อว่ามารมันว่าอย่างไง แต่ถ้าเราเชื่อในถ้อยคำพระเจ้าพระเยซูบอกว่าเราหายแล้ว ในพระคัมภีร์นะคะ1เปโตร2ข้อที่24บอกว่าไงคะเรามาดูด้วย อ่านสิคะ พระองค์ได้ทรงแบกบาปของเราไว้ในพระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้นเพื่อว่าเราทั้งหลาย ซึ่งตายจากบาปแล้วจะได้ดำเนินชีวิตตามความชอบธรรมด้วยรอยเฆี่ยนของพระองค์ ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาให้หายภาษาอังกฤษบอกว่า were healed แปลว่าหายไปแล้วตั้งแต่พระเยซูรับแผลนั้น วันนั้น 2,000 ปีที่แล้ว เราได้รับตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้ว แต่ทำไมเรายังไม่หายเพราะเราไม่ได้เอาสิ่งนี้มาใคร่ครวญ เพราะมันหลอกเราตลอดเวลานะคะมันก็เลยทำให้เราไปเชื่อสถานการณ์มากกว่าเชื่อถ้อยคำดังนั้นเราต้องเอาถ้อยคำมาพูดพูดพูดจนมันเกิดความเชื่อพอเกิดความเชื่อปั๊บพระเจ้าหรือถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยก็จะมาปกคลุมเราก็เหมือนเรามีพระเจ้าเป็นเกราะสำหรับเรามันก็เลยเข้ามาไม่ได้